ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เบิร์นลีย์พบลิเวอร์พูล ผมเนี่ยนะครับอยากจะอุทานว่าแม่ฮะผู้ติดยา ไอสัตว์ทำบุญวัดไหนอะทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุหรือเปล่าผมเลยอยากจะรู้จริงๆดวงดีชิบหาย นับถึงตอนนี้เนี่ยผมยังจำท่าไอ้ฮานิบาลมันกุมหน้าตัวเองได้เลยอะแทบจะอุทานออกมาว่าโอ้พระเจ้าจอร์จทิศจอร์จไม่ช่วยฮานิบาลเลยอะทำตัวเองล้วนๆโอ้โหแบบโคตรเสียใจอะผมโคตรสงสารกันเลยคือมันจะจบอยู่แล้วมันแบบมันโดนบีบครั้นมากอะนิดเดียวจริงๆแล้วก็ต้องชมความมีน้ำใจของลิเวอร์พูลเขาเหมือนกันนะคุณเห็นไหมพอยิงปุ๊บซาร่าแม่งไม่ยิ้มไม่เหี้ยอะไรเลย <laughs> คือผมว่าซาร่าแม่งก็รู้ตัวว่าเออแม่งกูก็แบบดวงมาจริงๆอ่ะมันไม่ควรเฮไม่ควรจะแบบวิ่งถอดเสื้อเย่ ทดเวลาบาดเจ็บยิงได้ไม่เลยครับยิ้มเขินๆด้วยซ้ำอ่ะซาร่าผมแม่งรู้ตัวไงเออแม่งฟุตบอลอ่ะแม่งบทจะได้แบบมาแบบงงๆอ่ะ แต่พอเรามาดูที่รายละเอียดเกมนะคุณผู้ชมคำถามตัวโตๆของผมเลยครับแม่งปาไปที่ฟอร์เรียนเวียสคือผมอยากจะรู้ว่าแกจะเก่งแมตช์ไหนมันเตะมาสี่แมตช์แล้วพอไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขึ้นมาเลยจ่ายบอลนะโอเคเล่นง่ายจริงแต่พี่จ่ายง่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่จ่ายเข้าตีนฝ่ายตรงข้ามพี่ทำเสียบอลอย่างน้อยเอามึงส่งไม่ตรงมึงก็ไม่ควรจะเสียบอลกลางสนามอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามึงเล่นธรรมดามากอ่ะแล้วมันทำให้เสียโควต้าโซบอสไลต้องกลายไปเป็นแบ็คขวาการมาของมึงเนี่ยร้อยสิบหกล้านปอนด์เนี่ยผมโคตรไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะเขาถูกซื้อมาเพื่อเล่นเกมแบบนี้ไม่ใช่เหรอไอเกมที่คู่ต่อสู้มาเล่นเกมรับลึก Park the Bus ที่ผู้บรรยายฝรั่งเขาตั้งฉายาว่าสกอตปาร์เกอร์ the Bus เนี่ยมึงเตะกับเบิร์นลี่มึงยังไม่เก่งเลยแล้วมึงจะไปเก่งแมตช์ไหนกูอยากจะรู้ผมละคิดว่าเขาจะเป็นแบบว่าคูตินโญ่คนใหม่จ่ายบอลแพรวพราวครองบอลได้ดีเล่นกับบอลไม่เสียบอลยากไอสัตว์มึงเล่นอย่างเงี้ยเป็นแค่ไข่ข้างซ้ายของคูตินโญ่ยังเป็นไม่ได้เลยไอเย็ดแม่งขอกูด่าหน่อยเถอะแม่งหงุดหงิดชิบหายดีนะวันนี้ได้สามคะแนนนะไม่งั้นมึงตายเล่นโคตรไม่คุ้มค่าตัวอีกคนนึงก็เคอร์เคสแบ็กซ้ายไอ้นี่แม่งก็เอากล้ามเนื้อเล่นบอลไม่ได้ใช้ทักษะอะไรเลยอะจังหวะที่เขาโดนเปลี่ยนออกเนี่ยผมเห็นผู้บรรยายฝรั่งเขาบอกว่าอ๋อโดนเหลืองแต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะเพราะว่ามันยังพึ่งครึ่งแรกอยู่เลยมันจะรีบเปลี่ยนไปไหนผมว่าแม่งเล่นไม่ดีแล้วคุณเห็นไหมพอเปลี่ยนไอ้โรเบร์ตสันลงมาเนี่ยแกหน่อยแต่ว่ามีลูกออกบอลมีการเปิดไกลมี early cross มีการเติมทุกอย่างมัน smooth มากคือเคสแม่งอย่างกับก้อนเนื้อไอ้เหี้ยอันนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชมผมว่า ไออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันพยายามจะเปลี่ยนทีมใหม่โดยการใส่ไอเดียของตัวเอง ไอทีมชุดเก่าที่ได้แชมป์เนี่ยมันคือโมเดลของเจอร์เกนคล็อปไง ไอปีนี้แหละเอาว่ากูจะทำทีมของกูใช้นักเตะของกู แล้วปรากฏว่ามันเล่นไม่เข้ากัน มันเหมือนโอวันตินที่มีคอฟฟี่เมดมีน้ำตาลเทน้ำร้อนเข้าไปแล้วเสือกไม่คนน่ะ ไอ้เฮียแม่งก็ทิ้งแต่ความหัวร้อนให้คนดูไง แม่งเล่นไม่เข้ากัน แดกไม่ได้ แล้วสุดท้ายกูก็ต้องกลับไปใช้ไอ้รูปแบบเดิมๆ ใช้โซบอสไลอยู่กลางเติมพลังงานเอาโรเบิร์ตสันมาเปิดทำเหมือนเดิมแม่งถึงกระเตื้องขึ้นมาได้ไง จริงๆ ด้วยศักยภาพผู้เล่นน่ะลิเวอร์พูลไม่ควรจะกระเสือกกระสนมาสามแมตช์สี่แมตช์แบบนี้ด้วยซ้ำแต่วันเนี้ยนับเฉพาะวันเนี้ยคือแม่งดวงไอ้เฮียยอมรับเหอะ แล้วก็โชคดีที่กินบุญเก่ามีนักเตะตัวรุกในทีมอยู่เยอะ พอส่งไอ้พวกเนี้ยลงไปโถมอยู่ในกรอบเขตโทษคู่แข่งที่เหลือสิบคนน่ะอ้าวมันก็ทำให้มีโอกาสเกิดเป็นจุดโทษเกิดเป็นประตูอย่างที่เห็นนี่แหละคือสาเหตุของมัน คิดซะว่าเป็นแท็กติกเฉพาะกิจซึ่งระยะหลังก็มาบ่อยเกินนะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ